ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณเก้าโมงจะสิบโมงนะคะ ทุกคนค่ะเบลส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยเนาะเราก็ทำงานอยู่ในห้องสักแป๊บหนึ่งนะคะเบลก็ออกมาทำสวนเนาะก่อนที่จะไปเปิดร้านเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละทุกคนเกือบเกือบชั่วโมงนึงเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเราก็จะทำสวนก่อนนะคะเบลเก็บหญ้าเก็บอะไรฝั่งที่ว่าเราปลูกน้ำเต้าน่ะออกมากองไว้ตรงนี้หมดแล้วนะทุกคนรอบๆข้างบ้านฝั่งเนี้ยก็คือเริ่มแบบว่าอ่าไม่มีสีเขียวไม่มีแบบหญ้ารกแล้วเนาะเพราะว่าเบลก็เอาออกหมดเลยแล้วก็จะรื้อพวกเสาพวกอะไรอย่างเงี้ยออกคิดอยู่ว่าอ่าพี่ๆบอกว่าปลูกชะอมเพิ่มก็ดีเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบดูแลอะไรมากแล้วก็ขายได้ด้วยนะเบลว่าจะอ่าด้านข้างรอบกำแพงเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบว่าชะอมนะน่าจะได้อยู่เนาะทุกคนแล้วก็จะมีต้นกล้วยมาเพิ่มเนาะกล้วยหอมก็น่าจะดีนะปลูกแซมแซมไปกับต้นดอกแครของเบลอะมันก็น่าจะเลิศอยู่นะต้นกล้วยมันก็ออกลูกแล้วก็ขายได้ด้วยนะกล้วยหอมมีทั้งกล้วยหอมมีทั้งกล้วยน้ำว้าที่ลุงเบลปลูกไว้ป้ามาปลูกไว้เนี่ยแหละทุกคนมันก็เยอะเบลก็ดูแลตามที่เราดูแลได้นะคะใบที่มันแห้งมันเหี่ยวมันโรยราเบลก็จะตัดออกเพื่อความสวยงามเนาะทุกคนเบลรื้อหญ้าออกไปเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยทุกคนค่ะหญ้าแบบว่า จะทำยังไงดีถ้าเราไม่รื้อออกเดี๋ยวถ้าฝนตกมามาแน่นอนไอ้พวกไม่มีขาเนี่ยเลื้อยเอาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเขาจะชอบมากินกบเขียดที่จะซุกอยู่ใต้หญ้านั่นแหละทุกคนถ้าเราไม่ระวังเนี่ยว่า ไม่ก็หัวใจวายเลยนะเบลว่า <laughs> ถ้าเจอนะเบลเจอบ่อยแล้ววิ่งหนีกันกันประจำนะคะไปตั้งหลักก่อนนะให้จังใดก็ตามไปตั้งหลักก่อนค่อยเอาที่มาคีบนะคะหยิบหัวปุ๊บสะบัดปั๊บเลยนะคะเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะไม่งั้นเขาก็จะมาอยู่บ่อยครั้งนะทุกคนถ้าหน้าแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกแต่หน้าฝนนะแน่นอนค่ะจะมากจะน้อยก็ต้องรอดูเหมือนกันบ้านเบลอะมีต้นกล้วยเยอะใช่ไหมทุกคนเขาก็ออกลูกเนาะตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่เครือที่อยู่ในบ้านเบลแล้วมีปีกล้วยนะเบลก็จะตัดปีกล้วยที่เราตัดได้นะเอาไปให้พี่เตยแกงใส่ไก่ไปวัดนะคะทุกคนมันก็แกงกินได้แบบหยวกกล้วยก็กินได้ใบตองเนี่ยก็เอาไปทำแบบข้าวต้มหรือขนมได้เบลก็เอาไปลองลูกชิ้นอยู่เป็นประจำนะทุกคนเบลก็จะให้น้ำเขาอยู่เสมอนะคะไม่ให้ข้างหลังบ้านมันดูแบบ แห้งแล้งถ้ามันดูแบบสีเขียวขจีอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงามเนาะทุกคนแล้วต้นกล้วยต้นไหนที่มันยืนต้นตายนะคะเบลก็จะตัดออกเลยเนาะเพราะว่าพวกหนอนพวกแมลงมันซอกไซลำต้นเขาก็เสียไปแล้วนะคะเบลก็จะตัดออกแล้วก็เอาต้นที่มีอยู่ไปให้น้องปากแว่เพื่อที่จะเหยียบย่ำเป็นของเล่นของเขานะคะก็จะชอบแทะชอบกัดชอบอะไรอย่างเงี้ยเบลก็จะแบกไปให้ปากแว่อยู่เป็นประจำถ้าเบลมีต้นกล้วยที่มันยืนต้นตายนะทุกคนมีประมาณสองต้นเขาเกิดมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะถ้าเราให้น้ำเขาอยู่สม่ำเสมอนะทุกคนเขาจะแตกหน่อออกมาเยอะมากกล้วยน้ำว้าเนี่ยตรงนี้ก็เป็นดินที่เหมาะกับเขาด้วยแหละเบลก็จะตัดออกแล้วก็เอาไปให้น้องปากแว่อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนแบกล่ำกล้วยเก็บกวาดทำความสะอาดหลังบ้านทุกคนดูตอนแรกที่เรามาวันแรกนะอุ้ยรกมากเลยเนาะตอนนั้นน่ะช่วงที่ว่าเบลทำร้านอยู่หน้าบ้านเนาะคือเราก็มาแค่รดน้ำต้นไม้อย่างเดียวใช่ไหมพอกลับมาดูอีกทีวายรกมากเครื่องตัดหญ้าเบลแทบจะเข้าไม่ได้เลยถ้าไม่เอามือดึงหญ้าออกนะเข้าไปไม่ได้แน่นอนแต่ว่าเบลก็ใช้ความพยายามมุมานะเพื่อที่จะแบบว่าทำให้เขาสะอาดสะอาดนะคะเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปทีละนิดเหลือฝั่งต้นเซียนท้อนี่แหละทุกคนที่มันยังรกอยู่แต่มันก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกแต่ฝั่งเนี้ยรกมากเบลก็เลยเอาออกก่อนนะคะนั่นแหละเราก็จะค่อยๆทำไปนะทุกคนดูสภาพตอนนี้ก็ดูได้แล้วเนาะคิดว่านะคะทุกคนค่ะตอนแรกมันรกมากๆเลยเบลกดกวาดข้างหลังบ้านเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเราก็ไปอาบน้ำอาบท่าแปรงเล็บแปรงเล็บเท้าเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยตรงตรงตรงเท้าตรงไหนที่มันดำๆเบลก็เอาแปรงขัดออกให้มันเรียบร้อยแต่งตัวสะอาดสะอ้านเมคอัพอาร์ติสหน้าทาครีมกันแดดเพื่อที่จะไม่ให้แสงแดดกระทบกับหน้าเราเดี๋ยวเราจะเป็นฝ้าเสร็จเรียบร้อยแต่งองค์ทรงเครื่องเมคอัพอย่างดีสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ <laughs> ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะถ้าบ่แต่งลูกค้าจะตกใจนะคะทุกคนเราก็ต้องแต่งตัวให้สวยนิดหนึ่งนะแล้วเราก็จะมาเปิดร้านนะคะเบลก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้ในร้านเรียบร้อยแล้วแหละทุกคนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพวกเต็นท์ร่มให้ลูกค้าร่มสีน้ำเงินเบลทุกคน ที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้อ่ะมันอ่าลมมันพัดวันนั้นอ่ะลมพัดแรงมากเบลเข้าไปอาบน้ำให้น้องอนาแป๊บเดียวเลย ร่มอ่ะมันกิ้งไปอยู่ทางตรงถนนหนุนทุกคนไม่รู้มันไปได้ไงขนาดเบลมัดไว้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเชือกที่มัดไว้ก็ขาดแล้วก็ร่มก็ปลิวไปกับลมเลยโอ้ my god เบลก็กิ้งวิ่งไปตามเก็บร่มนะคะสรุปสุดท้ายพอวันต่อมาจะเอามากางใช่ไหม ขาร่มตรงนั้นนะมันหักเลยมันใส่เบอร์งานบ่ได้เลยเบลก็เลยได้เอาร่มสีขาวๆเนี่ยมากางแทนแต่เบลคิดว่าน่าจะเอาไม้เอาอะไรมาต่อได้อยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวเบลหาไม้มาต่อก่อนนะคะแล้วก็ก็กางไว้ตลอดเวลาเลยไม่ต้องเก็บเลยดีไหมเพราะว่ายังไงมันก็ขาหักอยู่แล้วใครมีใครจะมาขโมยหรือเปล่าเนาะแต่ว่าอันสีขาวๆเนี่ยมันเบาแล้วก็เบลก็ พยายามรักษาเนาะวันไหนที่ลมพัดมาเบลก็จะรีบเก็บเลยทุกคนอย่ามันหักนะเพราะว่าร่มอันเนี้ยอู้แพงเด้ทุกคนกว่าจะซื้อได้บ่แม่นหน่อยๆบาทเด้เราก็แบบว่าทนุถนอมใช้เนาะลมพัดมาทีเดียวโอ้แม่เจ้าเอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะแม่ขา เบลมีเมนูใหม่ด้วยนะคะทุกคนค่ะป้ายที่เบลสั่งมาก็จะมีข้าวโพดคลุกเนยแล้วก็ไก่ป๊อปนะคะเป็นป้ายน่ารักคุกคิกเนาะทุกคนก็จะมีป้ายแบบว่าพวกของทอดเนี่ยจะเยอะหน่อยนะเบลก็จะขายประมาณนี้แหละลูกชงลูกชิ้นเราก็มีนะคะโชว์อยู่หน้าร้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็ป้ายก็มีอยู่แล้วแล้วก็จะมีข้าวโพดคลุกเนยมาเพิ่มด้วยนะคะรู้สึกว่าทำง่ายไม่ยากด้วยนะอุปกรณ์เบลไปเจออยู่ที่ร้านขายของพวกขายพวกชานมไข่มุกอย่างนี้แหละเขามีแบบของแช่แข็งขายเนาะก็จะมีข้าวโพดด้วยนะทุกคนมีชีสมีอะไรเบลก็จะทำนะคะเบลลองทำดูแล้วมันก็อร่อยอยู่เด้เนยก็หอมใส่น้ำตาลเข้าไปโรยท็อปปิ้งเข้าไปมันก็น่าขายดีเหมือนกันนะทุกคนเบลจัดร้านเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาประมาณนี้ทุกคนว่าไงมันดูแบบ น่ามองไหมมันดูแบบน่าเข้ามาไหมมันดูแบบมีอะไรหรือเปล่านะคะ <laughs> ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเบลนี่แหละค่ะทุกคนมองมุมนี้มันอาจจะสูงหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่สูงหรอกทุกคนเบลก็ ทำถึงอยู่เมื่อวะเมื่อเช้าเนี่ยเบลก่อนไปส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยเบลก็ต้มน้ำซุปไว้นะคะซื้อกระดูกหมูมาไว้นานแล้วแหละเบลอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมากๆทุกคนไปกินที่ร้านเขาน่ะคือได้หน่อยแท้เบลอยากกินจักกะละมังหนึ่งผุนก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็เลยจัดขึ้นเองเลยวันนี้เรียกพี่เรียกน้องมากินนะคะเดี๋ยวต้มข้าวโพดก่อนแล้วค่อยจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะหิวข้าวแห้งๆค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าก็อยากจะทำงานให้มันเสร็จก่อนค่อยจะกินข้าวเนาะพวกผงพวกอะไรเบลซื้อกระปุกมาใส่แล้วนะคะผงซองสีเหลืองเนี่ยเบลซื้อมานานแล้วเบลซื้อเอามาไว้ใส่พวกมันฝรั่งแล้วก็ไก่บางครั้งก็คลุกกินบางครั้งก็ไม่ได้ทำเนาะก็ยังมีอยู่เบลก็เลยจะเอาใส่กระปุกไว้ก็จะมีหลายอันมากแล้วอันที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาก็มีแบบว่ามีแบบผงอาเยอะมากทุกคนคลุกกับ มันฝรั่งกับไก่เนี่ยเราขายเป็นชุดๆเนี่ยก็เบลว่าก็ว่ามันก็ขายได้นะคะก็เห็นเขาทำที่ตลาดกันแล้วก็เลียนแบบเขานั่นแหละค่ะครูพักลักจำไปเนาะเพิ่นป้าเฮ็ดจังใดก็ขอลอกเลียนแบบหน่อยเด้อค่ะมันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เราสร้างรายได้ให้แบบว่าเราก็อยู่บ้านเราก็สร้างรายได้ไปด้วยเนาะแล้วก็พลิกแพลงเอาการตลาดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะคือความคิดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันคนนึงมีความคิดแบบนี้คนนี้มีความคิดแบบนั้นเราเองไปดูเขาเราก็เอาเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็เอามาประดิษฐ์ประดอยแล้วก็แบบใช้ในร้านเราอะทุกคนอันไหนที่เราสามารถเราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราแบบไปพอไปได้น่ะเบลก็จะลงมือทำเลยแบบเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ว่าสูตรของเราจะขายแบบไหนขายเป็นชิ้นไหมกำไรจะตกชิ้นเท่าไหร่ขายเป็นชุดไหมกำไรจะตกชุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยเบลก็จะคำนวณเอาไปยิ่งไปที่ร้านขายของส่งเนาะแม่ค้าเนี่ยพูดดีดีทุกคน เขาก็จะบอกเราว่าอันนี้ราคาเท่านี้ใช่ไหมไปคำนวณเอาเด้อมันได้แบบเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ลองคำนวณดูอ่าเจ๊ว่านะมันก็ได้กำไรอยู่นะไม่มากไม่น้อยหรอกเนี่ยอันนี้อร่อยด้วยขายดีเขาก็จะแบบบอกเราแบบพวกของทอดพอเอามาทอดกินจริงๆอ่ะลูกเบลนะยิ่งชอบทุกคนเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ป๊อป cheese ball หรือ hot cheese หรือ cheese stick เงี้ยเขาชอบนะเด็กๆก็มาซื้อกินมันก็แบบว่าเป็นของที่เด็กๆชอบเนาะเบลคิดว่าช่วงเปิดเทอมนะทุกคนช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเด็กๆเลิกโรงเรียนอ่ะร้านเบลก็จะเป็นที่เช็คอินอีกที่หนึ่งเลยแหละอ่ะอันนี้จินตนาการไปนะยังไม่รู้หรอกว่าจะมีหรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะแต่ว่าเราก็คิดไปก่อนว่าอ่ะอาจจะมีก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะดีอยู่เพราะช่วงนี้เด็กๆเขาก็ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เขาเนาะช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภานี่เด็กคิดว่าก็น่าจะได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะคะทุกคนเพราะทุกๆวันเนี้ยเบลก็ได้แบบบางทีค่าแรงขั้นต่ำบ้างบางทีก็ไม่บางทีก็แบบว่าได้มากกว่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่วันนะคะเพราะลูกค้าทุกคนบางคนเป็นลูกค้าประจำเขาก็ไม่ได้กินลูกชิ้นทุกวันนะทุกคนแล้วมีจะมีเด็กคนนึงอ่ะเขาก็จะเลิกเรียนเรียนพิเศษเขาก็จะกลับมาเนาะพามาชวนแม่มาทุกวันบางวันเขาก็ไม่ได้กินซ้ำกันติดต่อกันนะบางวันสั่งเฟรนช์ฟรายบางวันสั่งไข่ม้วนบางวันสั่งชีสบอลอะไรเงี้ยความรู้สึกแต่ละวันอยากกินไม่เหมือนกันเนาะเบลก็โชว์ให้ดูนะวันนี้น้องเข้ามาแบบมีผงแบบนี้ด้วยนะคลุกกับมันฝรั่งอะไรอย่างงี้คลุกกับไก่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเบลยังไม่ได้มีรูปไม่ได้มีอะไรต่อไปเบลว่าเบลจะทำเป็นแบบเมนูให้เปิดดูเลยว่าอ่ะเลือกแบบไหนเราขายเป็นชุดอย่างนี้อย่างนี้ใส่แบบเป็นกล่องน่ารักน่ารักให้เบลก็ว่ามันก็แบบเพิ่มการขายเพิ่มยอดขายให้ด้วยนะทุกคนถ้าเราแบบว่ามีแพคเกจจิ้งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยหลักการตลาดเนาะทุกคนเนาะมันไม่เสียหายเลยถ้าเราลองทำดูนะคะอันนี้เป็นแบบเบลเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะแบบไม่ได้แบบว่ามาอวดโอ้อะไรนะทุกคนแค่เล่าให้ทุกคนฟังว่าเออมันจะดีไหมไอเดียนี้มันจะเป็นยังไงเราก็ไปพลิกแพลงเอาเนาะคิดว่านะคะเดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะมีแบบว่าอ่าป้ายหรือว่าเป็นอ่าแผ่นกระดาษ เอ สี่ ที่แบบว่าเคลือบมาให้เขาแบบว่าทำแบบว่าแพ็กเกจมาให้อย่างนี้ก็มีนะเป็นป้ายแบบราคาถูกมากที่เบลสั่งมาทุกคนไม่แพงด้วยนะแล้วก็แบบป้ายมันก็น่าน่ารักน่ามองแบบน่าชวนแบบมานี่สิมานี่สิอะไรอย่างนี้เลยนะป้ายดูป้ายแต่ละอันที่เบลสั่งมามีแต่อันนะฮักนะฮักทุกคนค่ะ <laughs> เบลเราชอบอยากจะมีป้ายติดอ้อมรั้วอ้อมร้านไปเลยค่ะให้มันดูแบบว่าสีสันกันเลยฟู่อุ้ยว่าเป็นบันสโนไวค่ะมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะคะ ต้มไปต้มมาข้าวโพดของเราก็สุกแล้วเบลก็จะต้มไว้แบบนี้ พอลูกค้ามาเราก็จะอ่าไปคลุกกับเนยเนาะทุกคนเราก็จะเอาไปอุ่นสักนิดนึงให้เขาร้อนเพื่อคลุกกับเนยได้เนยมันก็จะละลาย น้ำตาลก็จะละลายแค่นั้นก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็คำนวณเอาว่าเราเนี่ยข้าวโพดเนี่ยเราจะตักเท่าไหร่ถุงหนึ่งมันเท่าไหร่ตักได้กี่แก้วประมาณนี้กะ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 เอา ช่วงแรกๆอาจจะยังกะไม่ถูกนะทุกคนขายแรกๆอาจจะยังไม่แบบ balance กัน แต่ถ้าขายไปขายมา เราก็จะมองออกว่าอันนี้มันเท่าไหร่ อันนั้นมันเท่าไหร่ เหมือนชีสบอลอะไรเงี้ยเบลซื้อมาเท่าไหร่เบลคำนวณเลยว่าต้องขายลูกละกี่บาทมันได้เท่าไหร่ หักค่าน้ำจิ้มหักค่าน้ำมันแล้วอย่างเงี้ยเราก็ balance กันเอานะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยก็ต้มน้ำต้มอะไรเพื่อที่จะกินข้าวกันนะคะเบลก็ไปเรียกหลานเรียกพี่เตยเรียกป้าเบลมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนาะหลานเบลก็ถือถ้วยมาสองอันพี่เบลขอก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะอันนี้พี่เตยจ่ายเงินไปแล้วนะ <laughs> ทุกคนเมื่อเช้าเบลไม่ได้ไปตลาดแต่ว่าพี่เตยไปเบลก็เลยฝากพี่เตยซื้อเครื่องที่แบบว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเส้นกระเทียมเจียวแล้วก็อาจจะมีถั่วงอกแค่นั้นแหละทุกคนอย่างอื่นเบลก็มีครบหมดแล้วหมูหมูอะไรเงี้ยเราก็ตุ๋นไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนตักน้ำซุปเข้าไปใส่ลูกชิ้นเข้าไปโรยอะไรแบบนี้ปะโถเบลจะไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอทุกคนป้า ดต้มรอบนี้บ่มีเค็มหมูก็คือแบบโอ้ my god ละลายในปากเลยรูดได้ทั้งกระดูกนะจ๊ะดีนะกระดูกไม่เปื่อยบอกเลย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเบลยี่สิบยี่สิบเลยค่ะอุ้ยขายยี่สิบมาได้แล้วเนาะก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาขายกันอ่าถ้วยละอ่าสี่สิบหกสิบห้าสิบอย่างเงี้ย มีนะบ้านเบลขายราคานี้เลยก๋วยเตี๋ยวแต่ทุกอย่างมีต้นทุนมันก็ มันก็ทั้งได้ทั้งลูกค้าได้ทั้งแม่ค้านั่นแหละทุกคนลูกค้าก็ได้อร่อยเนาะเพราะเราถ้าเราซื้อมาทำเองอะยังไงก็หนึ่งพันก็ไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายหนึ่งพันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปซื้อก็หกสิบบาทประมาณนี้นะคะมันก็ดีกว่านะมันก็ได้ทั้งลูกค้าได้ทั้งแม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้เบลซื้อมามีทั้งเส้นหมี่เหลืองแล้วก็เส้นเล็กนะคะเบลชอบกินเส้นหมี่เหลืองมากเส้นเล็กอย่างเงี้ยเบลก็ชอบชอบนะคะทุกคนค่ะใส่หมูเข้าไปใส่ลูกชิ้นเข้าไปเนาะโอ้ยลวกทุกอย่างเข้ากันหอมหอมค่ะโรยด้วยอ่าขึ้นช่ายที่เราปลูกเองนะเบาสุดยอดเลยเดี๋ยวตอนเด็กๆเลิกเรียนมาก็จะได้กินเหมือนกันนะทุกคน
ไม่ร้อนหรอก อร่อยไหม
อะไรครับ
ขยับออกไปอีกสิ เออ ขยับไปอีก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  อ่าอันนั้นขยับไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก หมูไหม เอาไหม ซี่โครงหมู
ไม่จะเหรอ
อืมตัว ก๋วยเตี๋ยว
แม่
อืม
ทำไมผลไม้ทำไมไม่เยอะล่ะ
อืม
อืม
ทำไมผลไม้ทำไมไม่เยอะล่ะ
อะไรไม่หยุด
ทำไมทำไมขนม
แม่อันไหนมันยืดบ้าง
ผลไม้เหรอ
แม่
ไม่มีอะไร
ทำไมผลไม้ทำไมไม่เยอะล่ะ
มันก็ไม่ยืดเลยลูกมันก็เป็นผลไม้
ชีสบอลมันยืด
อ้าว
ชีสชีสมันก็ยืด
อ้าว
แต่ต้องเอาไปทอดก่อนใช่ไหม
หนู
อืมอืมกินฝั่งนี้ก็ได้ มันไม่กิน
อันนี้
อืม ได้ไหม
ไม่โดน อันนี้คืออะไร
เส้นเล็กอร่อยไหมลูก
อันนี้คืออะไร
เส้นไอซีใสๆเนี่ยอืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกเส้นเล็ก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เส้น
อยากกิน
อืม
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 ใช่เหมือนกัน
อ่ะ
ซึ่งมันอร่อยนะ
กินเลย
อืมโอเคนั่น
แม่หนูกินมันไปแล้ว
อืม กินอีกนิดนึงลูก
อ่ะกินอีกกี่คำ
อืม ติ
อืม
อืม อยาก
คำใหญ่ๆใช่ไหมมดมันมันกินได้เหรอ
อืม อื
กินได้กินไปเลย
ม
ถ้ามดแดงกินได้ไหม
อืม
ได้มดแดงยังกินได้นะ
มดแดงมันใหญ่กินได้ไหม
ได้
ฮะ หนูไม่เคยกิน
ก็มาก็ก็ไปทำให้มันสุกก่อนเขาถึงจะกิน
เหรอ
ถ้าไม่มีกินอะไรก็ได้
อืม
เขาบอกมีเนี่ย
อีกสามคำใช่ไหม
อืมอิ่มแล้วเหรอ อืมไปพอเอาไปกินข้างในไป ยกไปไปกินกับพี่ ได้ไหมคะ
ไม่ชอบแค่อันนี้เหรอ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อย อร่อย
อืม อืม อืมปีกมัน
แม่ ทำไมมดแดงมันกินได้ไหม
อืม
ทำไมมดแดงมันกินได้ไหม
กินได้
กินได้หวานนั่นน่ะเหรอ ทำไมมันตัวเล็กมันกินได้เหรอแม่
อืม
ตัวเล็กมันกินได้เหรอ
อืม
ทำไมตัวเล็กมันกินได้อะ
อืม
ทำไมตัวเล็กมันกินได้อะ
อืม
มันกินได้หมดกันเหรอ
อืม
ทำไมมันกินได้หมดกัน
อืม
ตั้งแต่ก็จะหมดละ เป็นขี้มูกขี้มูกอะไร ไปแม่ โอ๊ย แม่ แม่ทำไม ทำไมของมาทำมันเยอะๆล่ะ
อืมเขาก็ทำไม่ให้ฝนตกแตก
ไม่ให้ฝนตกเหรอ
อืม
มัน มันมันหาคลิปเหรอแม่
อืม
แม่เอาหมอละ
อืม บ๊ายบายก่อน
มา
สวัสดีค่ะ เด็กๆก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยนะคะ เวลาที่พาไปกินที่ร้านเนี่ยเขาก็จะแบบว่าอุ้ยคุยกันชอบถูกใจนะ พอไปทำที่บ้านน่ะกินเที่ยนี่ก็อีกจักสองเดือนจะไปแค่จังพาไปกินอยู่ร้านเนาะ <laughs> ถ้าแม่ทำเองก็คือแบบอ้าวอร่อยจังเลยเบลก็อร่อยลูกก็อร่อยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ